ใจอยากได้ 10,000 ซับไวๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของใจก็คือช่อง P&A Family Channel นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับใจอีกแล้วนะคะที่ช่อง P&A Family Channel วันนี้นะคะมีหลายๆคนถามเข้ามาว่า ในการที่เปิดร้านค้าโชห่วยเนาะหรือร้านค้าสะดวกซื้อนะคะ จะต้องมีตู้เติมเงินดีไหม คือหลายๆคนจะ สงสัยไงว่าถ้าเรามีตู้เติมเงินมันจะช่วยในเรื่องของรายได้ที่เราจะได้เพิ่มขึ้นไหมคะ วันนี้ใจก็มีรีวิวในเรื่องของตู้เติมเงินมาบอก เพราะว่าตัวเอง ลงมา2ตู้2ยี่ห้อนะคะ ก็จะเป็นด้านหลังนี้เลยนะที่ใจลง แล้ว มันมีข้อแตกต่างกันยังไง มันมีรายได้กับการที่เราเอาตู้เติมเงินลงยังไงนะคะ เดี๋ยวมาฟังต่อกันเลยค่ะ สำหรับคำถามจากทางบ้านนะคะที่ถามว่าร้านค้าควรจะมีตู้เติมเงินดีไหม อันนี้ใจขอบอกแบบนี้นะคะว่าตู้เติมเงิน มันมีหลายยี่ห้อเนาะ มีทั้งของ ตู้บุญเติม ตู้ของ AJ ตู้ของเติมสบาย และยี่ห้อล่าสุดเป็นตู้ของเติมดี นะ ในการบริการของแต่ละยี่ห้อนะคะ มันก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ อย่างใจที่ร้านก็คือใจจะใช้ตู้ AJ ก่อนนะคะ เมื่อก่อนเนี้ยตู้ AJ ก็ในการคิดค่าบริการเนาะ สมมติว่าเราตั้งอยู่ที่ 10 บาท เราก็บวกเพิ่มกำไรไปอีก 2 บาทนะคะ ลูกค้าก็จะ ต้องหยอดเงินเข้าไป 12 บาท ส่วนค่าบริการ 2 บาทนี่ก็คือเราได้เองนะคะ เพราะว่า ในระบบเขาจะหักออกไปแค่ ประมาณสัก 9 บาทกว่าๆเพื่อที่จะให้เราได้กำไรเยอะขึ้น แต่ว่าในตู้ AJ เราสามารถที่จะ บอก กับทางเจ้าหน้าที่เขาได้เลยค่ะว่าเราต้องการที่จะเอาค่าบริการกี่บาท สมมุติว่า 10 บาท เราเอา 2 บาท 20 บาท เราเอา 2 บาท 30 บาท 50 บาท เราอาจจะคิดเพิ่มเป็น 3 บาทก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะคะ เราลองมาบวก ค่าไฟ ที่เราใช้จ่ายแต่ละเดือนเราเฉลี่ยโดยรวมออกมาแล้ว เราส่วนมากนะคะ ก็จะอยู่ที่ 2 บาท 3 บาท 5 บาทเนาะสำหรับการบวกค่าบริการ อันนี้ก็ลองไป ศึกษาดูหรือลองพิจารณาดูนะคะว่าเราควรจะบวกกันที่เท่าไหร่ดี เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตอนที่เขามาลงตู้ให้เราเขาก็จะแนะนำเราอยู่ค่ะว่าเราควรจะบวกค่าบริการเท่าไหร่ถึงจะสู้ตู้ของยี่ห้อตัวอื่นได้นะคะ อันนี้ก็ลองไปคำนวณดู ทีนี้ ถามว่าในแต่ละเดือนเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของตู้ AJ ตัวนี้นะคะ ก็คือ เนี่ยตู้ AJ ตัวนี้นะคะ ตัวสีเหลืองๆนี่นะ ก็คือมันจะมีค่า ดูแลระบบ หมายถึงเป็นค่าดูแลระบบเป็นแบบคล้ายๆกับค่าอินเทอร์เน็ตนะคะ เดือนละ200แต่จำไม่ได้ว่า200เท่าไหร่258 บาทหรือเท่าไหร่นี่แหละที่ทางระบบเขาจะหักออกจากตอนที่เราเติมเงินเข้าระบบไปนะคะ เขาก็จะหักทุกๆเดือนเลยเพื่อเป็นการดูแลในเรื่องของอินเทอร์เน็ตที่ส่งสัญญาณมาให้กับตู้ได้ใช้ระบบกันเนาะ อันนี้ก็ในส่วนของราคาตู้นะคะ ใจจะแนะนำอย่างนี้เลยว่ามันแล้วแต่ตู้ คือตู้ของ AJ อ่ะมันจะมีแบบระบบปุ่มกดตัวเลขอะค่ะ แต่ว่าสำหรับที่ใจลงนี่คือจะเป็นตู้ของระบบหน้าจอสัมผัสนะคะ ราคามันก็อยู่ที่ตอนนั้นมันจะอยู่ที่ 39,000 ค่ะ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะผ่อนจ่ายได้ แต่ถ้าโดยรวมแล้วใจว่ามันไม่คุ้มอะนะคะ มันไม่คุ้มในระยะสั้น แต่ว่าระยะยาวนี่ก็ต้องมาลองดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่ เพราะว่าอันนี้ใจก็เพิ่งจะลงได้ประมาณสัก2 ปีนะคะ ถามว่ามันคุ้มหรือยังก็ยังไม่คุ้มนะ เพราะว่ามันเป็นคือค่าตู้ค่ะ มันราคาสูงมากเนาะ กว่าเราจะเก็บได้ เนี่ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลาสักหน่อยนะคะ อันนี้ก็ต้องรอดูพื้นที่ด้วยว่าแต่ละพื้นที่อ่ะในเดือนหนึ่งอ่ะมีการเติมเงินเข้าตู้กี่รอบ ลองมาคำนวณแล้วก็ลองมาหักค่าใช้จ่ายที่เราเติมเข้าไปนั่นคือจะเป็นกำไรของเราที่ลูกค้า ที่เราคิดค่าบริการจากลูกค้านะคะ ส่วนตู้ที่2นะคะก็จะเป็นตู้ของเติมดีที่ใจลง อันนี้บอกได้เลยว่า มัน คือไม่น่าลงอ่ะบอกตรงๆเลยนะคะ คือโดยความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ไม่ได้โจมตีหรือว่าไม่ได้อะไรกับตู้เติมดีนะ แต่ที่ไม่พอใจก็คือในเรื่องของการบริการหลังการขาย เจ้าเซลล์เขาเรียกว่าเซลล์เนาะแถวบ้านเราก็จะเรียกว่าเซลล์ที่เขามาติดต่อให้เราลงอะค่ะเขาไม่ได้มีการดูแลเราเลย เขาปล่อยให้แบบเรา ดูเครื่องหมายถึงว่าเขาปล่อยให้เราแก้ไขปัญหาเอง แต่ก่อนที่เขาจะมาขายให้เราอะเขาก็จะมีการสอนงานของเราอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าหลังจากที่เขาขายตู้ให้เราแล้วอะเขาน่าจะมีการบริการการหลังการขายที่แบบ พี่คะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ใช้ตู้มาได้กี่เดือนแล้วคิดค่าบริการในการใช้บริการรายรับเป็นยังไงบ้างคะก็น่าจะมาสอบถามเราบ้าง แต่เนี้ยคือตั้งแต่ลงนะคะ ก็ไม่มีเซลล์ติดต่อมาเลย ซึ่งมันทำให้ใจแบบ ไม่ชอบแล้ว คืออันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ส่วนในเรื่องของการคิดค่าบริการแบบเนี้ยเขาจะเป็นคนที่ตั้งให้เราเองเลยเพื่อ อะไรเพื่อจะได้ สามารถสู้กับตู้ของตัวอื่นๆได้นะคะ แต่ตู้เติมดีที่มีจุดแตกต่างเลยก็คือสามารถซื้อ ลอตเตอรี่แบบออนไลน์ได้ สามารถซื้อลอตเตอรี่แบบออนไลน์ได้ อันนี้คือจุดที่ใจเอาลง เพราะว่า เราสามารถที่จะขายลอตเตอรี่แล้วก็มีกำไรได้เพิ่มอีก แต่ว่ามันก็ไม่ success นะคะ เพราะว่าเรายังไม่เคยถูกลอตเตอรี่จากระบบออนไลน์ของตู้เติมดีเนาะ เราก็ไม่รู้ว่ามันได้จริงไหม แต่ว่าก็น่าจะมีคนที่ได้จริง อันนี้ไม่รู้นะคะ เพราะว่าใจก็ยังไม่เคยถูกลอตเตอรี่จากตู้เติมดีนะคะ แต่ว่าที่มันไม่ success เลยก็คือในเรื่องของการบริการหลังการขายนี่แหละค่ะ ที่มันไม่ดีเลย เพราะว่ามันไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนที่จะ สอบถามเราเลยว่าใช้ตู้เป็นยังไงบ้างคะ ดูแลหลังการขายเป็นยังไงบ้างตู้มีปัญหาไหมคะ ก็น่าจะโทรมาถามกันบ้างนะคะ อันนี้ฝากถึง ของตู้เติมดีนะคะ ถ้าเกิดว่าผ่านเข้ามาเห็นคลิปอ่ะคือเราอยากจะให้คุณเข้ามาดูแลในเรื่องของระบบหลังการขายบ้างว่า คุณขายให้เราแล้ว คุณก็ต้องมีหน้าที่ดูแลเราบ้างนะคะ ไม่ใช่แบบปล่อยทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็เวลาที่ติดต่อเข้าศูนย์หรือ call center ติดต่อยากมากๆนะคะ บอกเลยว่าติดต่อยากมากๆ ถ้าให้เปรียบเทียบระหว่าง2ตู้นี้นะคะ ใจเลือกตู้ AJ เพราะว่าตู้ AJ น่ะเขาจะมีระบบ ไลน์แบบมีเจ้าหน้าที่คอยติดตาม คอยตอบคำถามให้เราตลอดเวลานะคะ ตู้ที่3นะคะ ก็จะเป็นตู้ของบุญเติมนั่นเองนะคะ อันนี้บุญเติมอ่ะมันเป็น แรกๆเลยที่เขาออกมานะคะ อันนี้ใจก็ไม่ได้ใช้บริการเนาะ แต่ว่าจะมีร้านค้าข้างๆนะคะ ที่แกใช้ตู้บุญเติมอยู่เนาะ ถามว่ามันดีไหม ตู้บุญเติมอ่ะเขาจะมีให้ชั่งน้ำหนักด้วย แล้วก็เป็นระบบที่แบบว่า success ได้ ส่วนในเรื่องของการคิดค่าบริการอันนี้ ไม่แน่ใจนะคะว่ามันเป็นแบบไหน อาจจะเป็นอยู่ที่เราบวกค่าบริการเองก็ได้ แต่ที่สอบถามลูกค้ามาหลายๆคนก็ ถ้าเติมเงิน100บาทจะไม่มีค่าบริการนะคะ แต่ว่าสำหรับร้านใจเนาะ ถ้าเติม100บาทก็จะมีค่าบริการ5บาท อันนี้แล้วแต่เรานะคะ ยังไงก็ ลองไปศึกษาดู แต่ถ้าจะให้ใจแนะนำก่อนหน้านี้ที่ก่อนที่ใจจะลงตู้เติมเงินนะคะ ใจก็เติมเงินแบบ ผ่านระบบออนไลน์เนาะ ก็คือผ่านบัญชีธนาคารนะคะ เราได้กำไรเยอะกว่านะ ถ้าเปรียบเทียบ แต่ว่าโดยรวมแล้วคือเราใจอะอยู่คนเดียวก็เลยอยากให้ลูกค้าได้ใช้บริการที่แบบรวดเร็วก็เลยต้องลงตู้เติมเงินนะคะ แต่ถ้าใครที่แบบว่ามีเวลาที่จะดูแลลูกค้าได้ทั่วถึงเนาะ ใจคิดว่าเราเติมผ่านแอปของธนาคารอ่ะ มันจะได้กำไรเยอะกว่านะ บวกกับเราไม่ต้องเสียค่าไฟมือถือเราก็ใช้อยู่แล้วเงี้ยค่ะ มันก็เป็นการ เพิ่มรายได้ให้เราอีกทางหนึ่ง ยังไงก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่อง P&E Family Channel ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องใจด้วยนะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย